สวัสดีครับวันนี้มียันมาสามห้าสองทีมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับอุปกรณ์มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ ที แอล เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวหลังคาขาวธรรมดานะครับจดทะเบียนปีห้าสองนะครับ อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ ผานหลังเป็นผานห้านะครับของยันมานะครับผานหลังนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเป็นสามห้าสองทีนะครับไม่ใช่ ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จดทะเบียนปีห้าสองนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับไม่มีกระโปรงข้างนะครับคันนี้นะครับมี มีเท่าที่เห็นเลยนะครับไม่มีกระโปรงด้านข้างนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เครื่องดีเกียร์ดีนะครับแต่ไม่มีกระโปรงข้างนะครับ ฟังเสียงหน่อยครับ นี่นะครับ ยันมาสามห้าสองทีนะครับตัวนี้ ทำงานอยู่ที่ สองพันสี่ นะครับทำงานอยู่ที่ สองพันสี่ นะครับ ขึ้นลงหน่อยครับ ขึ้นลงประมาณนี้นะครับดูผานหลังครับ ผานหลังใบสวยนะครับใบเต็มอยู่นะครับ เป็นผานห้านะครับด้านหลัง ดูโดยรวมนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับด้านหลังนะครับ แห้งๆนะครับ ฝั่งโน้นก็แห้งๆนะครับ พี ที โอ ทำงานปกตินะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับขายตามสภาพนะครับ ไม่มี กระจังด้านข้างนะครับคันนี้นะครับขายตามสภาพครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบนะครับยันมาสามห้าสองทีนะครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้แล้วก็ เป็นเกียร์ shuttle นะครับเข้าข้างพวงมาลัยนะครับเดินหน้าถอยหลัง เครื่องแรงดีครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับตัวนี้ เครื่องดีเลยครับเครื่องดีเลยนะครับ ครับโฟวินทำงานดีนะครับเครื่องดีนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับ อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ ประมาณนี้ครับผมแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ครับ เกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ดูน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับผม เครื่องสามสูบนะครับตัวนี้เครื่องสามสูบครับเดี๋ยวดูเครื่องครับข้างในครับ เครื่องดีนะครับไม่มีควันไอนะครับเครื่องดีนะครับ ยางสวยนะครับยางสวยยางหน้ายางหลังสวยนะครับ ผานเต็มนะครับเป็นผานห้านะครับ พี ที โอ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ พี ที โอ ขายตามสภาพนะครับ ไม่มีกระจังข้างนะครับตัวนี้ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ใบด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยครับ ครับ ราคานี้คุ้มๆครับเครื่องเกียร์ดีครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ สนใจติดต่อศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้าร้านสมคิดการค้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เป็นเครื่องสามสูบขับโฟวินได้นะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับยันมาสามห้าสองทีก็มีประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ